ครับ ที่เวทีมวยเพชรบัญชาครับเกาะสมุยครับ จังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับเตะขวาครับปีใหม่เจอหมัดขึ้นไปครับของมังกรทองครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ
ที่ไม่ธรรมดากว่าก็คือลิเวอร์พูลครับ กลับมาสู่ฟอร์มเก่งแล้วนะครับตอนนี้นำ บอสมัตอยู่4-0นะครับ
บอลมัดนะนำบอลมัด 4-0 เลย
อ๋อบอลมัดนะครับ บอลมัด 4-0 นะครับ
นัดที่แล้วเนี่ยลืมไปแล้วนะฮะพี่ป๋อง
ไม่จำ
ไม่จำนะฮะ
<laughs> เอาละครับเดินทางมาถึงยกที่3นะครับ คู่ที่3ครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับมังกรทองครับ เตะซ้ายไปซ้ายโต้แม่ลื่นหน่อยครับ ขยับ แทงเข่าได้สวยนะครับในยกที่ผ่านมาของมังกรทองครับถือว่าชกถูกทรงครับ ชกตามแผนเลยครับ บทให้เร็ว
บทต่อครับเดินต่อวงในไล่แขนครับขึ้นคอได้ตีครับ ตีไปก่อนครับมังกรทองครับเสียบซ้ายขึ้นมาครับ ทางด้านปีใหม่ครับขวางคืนขวางแล้วเจอยัดครับโอ้โหมังกรทองครับตีไว้ก่อนครับใช้ลูกขยันครับ
คือชิงออกก่อนนะครับพอชิงออกก่อนปุ๊บนี่ทำให้คู่ต่อสู้นี้เสียจังหวะไปด้วยครับ ปีใหม่นี้ต้องเร่งหน่อยแล้วครับ เอาละครับตีเข่าขวาครับมังกรทองครับปีใหม่ตีเข่าขวา มังกรทองมาขวาครับเจอซ้ายจากปีใหม่ครับ ขวาของมังกรทองครับซ้ายคืนมาครับ ไม่ยอมให้มังกรทองขึ้นคอแต่ว่าก็สร้างจังหวะตีเข่าได้ครับมังกรทอง
มาครับจังหวะเริ่มรวบแล้วก็ตีกันได้ครับ เชื่อได้ว่าเป็นอาวุธที่ระเบิดเถิดเทิงแน่นอนครับเตะซ้ายสกัดไว้ก่อนครับปีใหม่ครับแทงคืนไปครับมังกรทองเตะขวานำเข้ามาครับหมัดตามเสียบในครับวงใน สอดแขนตีก่อนครับจากนั้นปีใหม่ครับ ล็อกแล้วขึ้นได้ครับตีได้เหมือนกันครับมังกรทองครับ เขย่าเขย่าครับขย่มพยายามที่จะสร้างจังหวะครับมังกรทอง
ถือว่าอยู่ข้างนอกนี่เหลี่ยมนอกนี่ถือว่าเป็นเหลี่ยมที่ดีกว่าครับ ตีดักแทงเข่าซ้ายครับปีใหม่ครับ คนหนึ่งคล้องครับคนหนึ่งอยากจะขวางครับ โอ้สู้ในเกมของตัวเองครับมังกรทองครับโอ้จับล็อกลงมาแล้วก็ตีเข่า เด้งตีเข่าขวาครับยุ่งแล้วครับ ยุ่งแล้วนะครับเกมของปีใหม่ครับ แม่โดนจับอยู่เลยครับ
โอ้โหเอาครับชักจะดิ้นไม่ออกครับ เตะซ้ายหลุดแล้วเจอลงโทษครับเตะไปที่บั้นท้ายไปหนึ่งทีครับมังกรทองซ้ายมาขวาคืนครับ เสียบมาครับเอาครับแต่นั้นปีใหม่ครับ ต้องชิงทำก่อนบ้างครับเด้งตี เสียบไปครับมังกรทองสับศอกคืนมาครับปีใหม่หมุนหมุนครับเสียบไปก่อนเด้งตี เสียบอีกทีครับเอาครับสงครามเข่าล้วนๆครับเข่าล้วนๆ
ตีเข่าขวาครับปีใหม่ครับมังกรทองตีเข่าขวาคืนครับ เอาละครับ เกมนี่ขีดเส้นดวลเข่าแล้วครับถึงตัวอีกแล้วครับยัดซ้ายไปก่อน เตะขวาครับปีใหม่ครับมังกรทองโยนเข่าขวาครับ เอาละครับคนละเข่าฮะ เติมเข่ามาครับคืนด้วยเข่าขวาครับเข่าซ้ายของมังกรทองเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง แม่ช้าไปหน่อยแล้วครับปีใหม่ครับ
เอาครับชักจะ หันซ้ายหันขวามองหาตัวช่วยครับแข้งซ้ายมาปักศอกไม่โดนครับเจอเข่าไปก่อนครับโอ้มังกรทองเดินเข้าไปล็อกแล้วเสียบซ้ายครับ พยายามที่จะล็อกคืนครับตีไปก่อนครับดูครับมังกรทองครับตีได้ทุกท่าครับโอ้ หมดครับหมดยกครับพักสักครู่เดียว
จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ภาพช้ายกที่ผ่านมาครับเตะซ้ายสวยครับมังกรทอง เข่าขวาเหน็บเข้าไปครับโยนเข่าขวาครับ ขยันออกนะครับชิงออกก่อนตลอดครับมังกรทองครับแม่ท้ายๆเกมนี้ปีใหม่ก็เริ่มจับตีได้เหมือนกันครับ
มาดูกันต่อครับยกที่4ครับ จะออกมาในรูปแบบไหนครับ ติวเข้มทั้งคู่ครับตอนนี้บังลีนี่ก็อยู่ไม่ได้ครับต้องมาติวเข้มที่มุมด้วยตัวเองครับ เช็ดเนื้อเช็ดตัวครับเช็คความพร้อมครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ เอาครับเช็คความพร้อมครับยกที่4ครับ สู้กันต่อครับ จับในเหมือนเดิมครับ พยายามที่จะขยันตีมากขึ้นครับท่านปีใหม่ครับต้องขยันออกอาวุธครับดูมังกรทองรวบแล้วตีครับโอ้รอจังหวะอยู่แล้วครับ ปีใหม่ครับเอาครับต้องมีตอบโต้คืนไปบ้างครับโอ้โหแต่จังหวะ รวบมาเนี่ยไม่มีใครได้ขึ้นคอครับแยกมาก่อนครับแข้งขวานำทางนำร่องมาซ้ายอีกทีครับปีใหม่ขวาคืนครับโอ้โห ล็อกรวบมาตี แล้วจังหวะเด้งตีครับดูครับกดแขนเอาไว้เลยครับไม่ให้ได้ขึ้นคอทั้งคู่ครับเก๋าทั้งคู่
ก็เรียกว่า มีกลยุทธ์นะครับแทงเข่าซ้ายครับปีใหม่ครับเตะซ้ายหน้ามาแข้งขวาคืนไป ดักแทงซ้ายครับปีใหม่ครับมังกรทองจับดีครับจับดีแล้วตีซ้าย ใช้ความแข็งแรงครับเข่าขวาครับขยมขยมตีเข่าซ้ายครับปีใหม่ครับ มังกรทองตีขวาครับ แม่ใช้พลังกันเดียวโอ้ยพลิกมาตีเข่าซ้ายครับ เข่าขวาของมังกรทอง ถ้าเกิดตีได้กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวปล่อยให้ตีนะครับตีไม่ได้แยกดีกว่าครับ
แยกมาครับแข้งซ้ายมาครับปีใหม่ เสียบซ้ายไปมังกรทองตีซ้ายครับขึ้นคอได้ครับปีใหม่ครับเอาครับเด้งตีได้ รวบมาเสียบคืนครับมังกรทอง หันมาเด้งตีครับตีแล้วคาครับปีใหม่ไม่สนครับเสียบคืนไป
จังหวะจะพลิกนี่แม่โชคดีของมังกรทองครับมันติดเชือกก่อนครับ ยกนี้ปีใหม่เดินชนเลยนะครับแทงซ้ายยาวๆครับไม่ต้องจับเตะซ้ายหลุดครับแข้งขวาก็ไม่เข้าครับ ออกซ้ายหน้าดีครับโอ้ลูกนี้เจอเกี่ยวครับ ลุกขึ้นมาสู้กันต่อ
ไปครับถีบไปก่อนครับมังกรทองออกมาตั้งรับครับซ้ายไปครับขวามา วงในครับปีใหม่ก็พยายามอย่างเต็มที่เลยครับโอ้แต่คิดนานไปหน่อยครับเจอมังกรทองเขย่าเขย่าครับขย่มแล้วก็ตีไปก่อน แยกครับแยกมา
คู่นี้นี่ เอาโอ้ยสายหน้าครับ หมัดไม่ถึงครับ เตะขวาไม่ถึงอีก ดักแทงซ้ายครับโอ้ลูกนี้ลูกเก่งของมังกรทองวันนี้เลยครับ
โอ้แล้วที่สำคัญคือแกรวบไปเลยครับ ปีใหม่ครับยังไงดีครับ เดินก็จริงครับแต่เดินไปมีเจออาวุธตอบโต้มาตลอดครับมังกรทองถีบไว้แข้งซ้ายครับตอนนี้นี่ไม่ปะทะด้วยครับมังกรทอง แทงซ้ายครับรวบครับโอ้โหรัดแล้วก็ห่มมาอยู่ที่เชือกครับ
อุ้มเพื่อ เผาเวลาครับ พยายามตีเข่าขวานะครับศอกขวาครับปีใหม่ครับ ศอกขวาได้ครับ โอ้แต่ว่าพอมังกรทองจับนี่คอหายเลยครับปีใหม่
ที่สำคัญตอนนี้นี่เป่าปากครับตอนนั้นปีใหม่ครับ ก็เหนื่อยนะครับเดินก็ไปเจอเข่าอีกแล้วครับชนเข่าทีบครับหมดยกครับ พักสักครู่เดียวครับ
ศึกรวมพลคนสมุยเกียรติเพชร ล็อกครับ จะพาไปทิ้ง ออกสายหน้าครับปีใหม่ครับแม่ต้นน้ำนี่ถือว่าทำได้ดีครับ แต่ว่าพอเลยครึ่งทางไปครับในยก4เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเรี่ยวแรงพละกำลังนี้ไม่เสมอต้นเสมอปลาย ขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติและก็ ท่านสมชายภูลสวัสดิ์ประธานมูลนิธิ รวมพลคนสมุยครับ
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ทำให้ศึกครั้งนี้นี่เกิดขึ้นมาได้ครับและก็ที่สำคัญเราได้ดูมวยดีๆแบบนี้ครับยาวๆครับ ทางสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาครับทีสปอร์ต 7ตัวจริงเรื่องกีฬาครับ สัปดาห์หน้าครับย้ำอีกทีครับมาเจอกันครับตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มเป็นต้นไปครับจะมีการขยับเวลา 1 ครับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปครับ อุ่นแรกครับแลกหมัดครับ โอ้มังกรทองครับก็มั่นอกมั่นใจครับแทงซ้ายครับโอ้โห ต้องบอกว่าเรื่องของพละกำลังและก็สภาพร่างกายครับชัดเจนครับ
โอ้วันนี้นี่โชว์เก่งเลยครับมังกรทองครับ เนี่ยครับโดนเข่าไป2จึก เข่าซ้ายนะครับในยกนี้ครับ ไม่ไหวแล้วครับถ้าเกิดเดินต่อนี่ก็ จุกครับเมื่อสักครู่นี้เจ็บแล้วครับ ต้องให้หายใจอีกสัก 2-3 ไฟต์แหละครับปีใหม่ครับ ตอนนี้เรื่องของการเรียนก็ ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนครับ แล้วก็กำลังที่จะเป็นนักชก ปริญญานะครับปริญญาตรีอีกสักหนึ่งคนครับ
ถ้าเกิดเมื่อ30 ปีที่แล้วนี่โอ้โห ตอนที่พฤหัสเล็กศิษย์ชุนทองได้ปริญญาตรีก็ แม่ต้องบอกว่ามีไม่กี่คนนะครับในยุคนั้นครับ
ครับ
ถือว่าเป็นการจุดประกายให้ น้องๆนักมวยรุ่นหลังๆนะครับไม่ทิ้งเรื่องของการเรียนการศึกษา
30 ปีถัดมากลายเป็นว่ามีไม่กี่คนที่เรียนไม่จบนะครับ
ถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่แล้วเรียนจบทั้งนั้นครับ
ใช่ครับ สู้ๆนะครับน้องๆครับ น้องๆนักมวยทั้งหลายครับ กว่าจะได้เงินมานะครับก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เอาร่างกายเข้าไปปะทะสงสารร่างกายตัวเองครับถ้าเกิดได้เงินมาแล้วเอาไปใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายครับ
แล้วก็ย้ำอีกหนึ่งอย่างครับเรื่องของการที่ชกมวยนี่ก็ต้องซื่อสัตย์ครับต่อวิชาชีพของตัวเองครับ
สำคัญจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะครับโดยเฉพาะนักมวย ต้องซื่อสัตย์เลยแหละครับ
แต่ตอนนี้เกมมันก็ผ่อนลงไปแล้วครับ ทางด้านมังกรทองก็ เหมือนว่าจะออกในรูปแบบของป้องกันตัวอย่างเดียวแล้วครับโอ้โหนี่ครับแข้งขวาครับ
ครับ นี่คือวิธีชก ไม่ให้ดูน่าเกลียดนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดจะต่างคนต่างคือตอนนี้นักมวยรู้แล้วครับว่าสู้กันไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าเขามีวิธีชกให้มันดูแบบไม่น่าเกลียดดีกว่าเดินเนี่ยครับเดินจงกรมครับ3 วา 2 ศอกครับ เอาละครับแต่ว่าก็เนี่ยครับท้ายๆยอดเยี่ยมนะครับ ทำผลงานเต็มที่ทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับรวบรวมคะแนนด้านล่าง3ท่านครับ อับดุลอาลีมนิสาหากวรวุฒิ บุญเฉิดและก็ภูลธรัตน์เนียมสมบัติครับชูมือไปที่มังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงศ์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนปีใหม่เอราวัณครับ